ครับวันนี้ก็เป็นวันพุธที่ 23 พฤศจิกายนนะครับ เรามาดูว่างานที่เราทำเป็นยังไงมั่งนะครับ อันนี้ก็เป็นรถ 1W126 นะครับ สภาพสวยๆที่ผมเห็นว่าข้างในสวยแล้วก็เลยเอามา ปั้น ต่อนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ ความสำเร็จก็มาสัก 80% แล้วนะครับ สีทำออกมาใหม่ทั้งคัน นะครับสีทำมาใหม่ทั้งคัน รถคันนี้จอดนานมากครับ ตั้งแต่ปี 47 นะครับ แต่สภาพข้างในสวย นะครับ สภาพข้างในสวยมากนะฮะ พวกขอบยางพวกอะไรนี่ยัง โอเคอยู่นะครับ รถไม่ผุด้วยนะครับ เบาะข้างหลังก็ยังดีแต่ผมถอดออกเนาะว่าเพื่อที่จะ ให้มันไปทำสีมาออกมาแล้วก็ทำความสะอาดสะอ้าน นะครับ ทีนี้รถที่จอดนานนะครับ สิ่งที่เห็นนะครับเนี่ย พวกเนี้ยฝุ่นจะจับเต็มนะครับ จะจับเต็มหมดเลยเนาะ คอนโซลอะไรเนี่ยครับเห็นไหมฮะสกปรกมากข้างในแล้วในตู้แอร์อีกที่เราไม่เคยเห็นนะครับ ที่เราไม่เคยเห็นข้างในตู้แอร์เป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้น ผมจะต้องถอดคอนโซลนี้มาทำความสะอาดใหม่นะครับ มาคอนโซลเนี่ยก็มีร้าวนิดหน่อยนะครับอันนี้พรมปูน่าจะโอเค นะครับ สะอาดนิดหน่อยเพราะว่ารถจอดนาน เนาะ รถคันนี้ไม่ผุนะครับสภาพภายในสวยมาก ก็เลย เป็นสภาพดีนะครับพวกขอบคิ้วขอบยางยังฟิตๆอยู่ ก็เลยมาวางเครื่อง 2J VTI นะครับ ก็ รถในตำนานอีกหนึ่งคันครับที่เรา wiring renovate ห้องเครื่องใหม่สายไฟใหม่นะครับผลที่ออกมาก็ประมาณนี้ครับ ก็สายไฟก็ได้รื้อออกเยอะนะครับชุดแผงฟิวส์ของเขา นี่ฮะพอนานๆแล้ว พวกนี้เนี่ย ขั้วมันนะครับมันจะไม่แน่นนะครับ จะไม่แน่นเนาะขั้วมันเขาจะไม่แน่น พอไม่แน่นปุ๊บ มันก็มีการไหม้ตรงขั้วนี่แหละครับ ก็อายุตามอายุการใช้งานเนาะนานมั่งรีเลย์ก็ติดมั่งไม่ติดมั่ง ก็รื้อออกมานะครับ รีโนเวทใหม่ ทั้งชุดเลย เป็น A31 นะครับ สภาพเมื่อก่อนป้ายแดงก็เป็นรถแรกๆที่ รถญี่ปุ่นแรกๆสมัยก่อนที่ขึ้นหลักล้านนะครับ ราคาหลักล้าน ประมาณปี 91 92 นะครับ นี่ก็มาใส่เครื่อง วางมานานแล้วล่ะ แต่เรามีรีโนเวทห้องเครื่องใหม่โละสายไฟใหม่นะครับ สิ่งที่ไม่จำเป็นก็โละออกกันไป แทบจะหมดนะครับ ก็สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็ นี่ครับหม้อน้ำไฟเตือนน้ำทำหม้อน้ำใหม่นะครับ มีไฟเตือนน้ำให้ด้วย กล่องฟิวที่อยู่ตรงนี้นะครับ ใส่ใหม่นะครับ จะเป็นกล่องแบบนี้แล้ว นี่นะครับ ใส่ไปให้เรียบร้อยนะครับ ฟิว เป็นฟิวรุ่นใหม่นะครับ ทั้งไฟหน้าไฟต่างๆเนาะ ฟิวสำรองอยู่ติดอยู่นี่นะครับ ถอยเครื่องถอยหลังอีกนะครับ เพื่อที่จะใส่ฟรีปั๊มพัดลมเนาะนี่ตอนนี้ก็เป็นฟรีปั๊มพัดลมแล้ว นะครับ ซึ่งงานตรงนี้เนี่ยรายละเอียดนะครับ ตอนนี้ก็ไป 80% แล้ว เครื่องตัวนี้ไม่ใช่ฝาดำนะครับ เป็น 1JGE ฝาขาว
เพลงต่อเนื่องนะครับ
พอเป็นฝาขาวแล้วปุ๊บ
ช่วงเวลา
ตอนนี้ กล่องเริ่มจะหมดอายุงานแล้วนะครับ ก็มีปัญหาอยู่ตอนนี้หากล่องมาแล้วก็
สู้ๆ
พอเสียบเครื่องสแกนเข้าไปก็อ่านไม่ผ่านแล้ว
กระสายใจสั่งมานะครับพี่เม้นพิรมพรแล้วก็ตาม
นะครับ ผมก็เลยว่าจะทำยังไงกับตรงนี้ดีนะครับ
เดอะสตาร์ครับ
เป็นกล่อง 1J 3 ปลั๊ก ซึ่งนานมากแล้วเนาะฝาขาวตัวนี้
สุรธิดา
ก็มีปัญหาในเรื่อง
ครับรัฐ
ของกล่อง ECU แหละครับตอนนี้
ครอบครัวและยังไม่มี
ปัญหาเรื่องกล่อง ECU ไม่รู้ว่าจะจบได้หรือเปล่า ถ้าไม่จบได้อาจจะต้องรื้อสายไฟชุดนี้
ให้ไทยประกัน
เปลี่ยนใหม่นะครับ
ชีวิตทุกชีวิตเลยนะดูแล
ว่าเอามา2ใบแล้วกล่อง ECU ก็สแกนไม่ผ่านนะครับ
ชื่อว่าแผนประกัน
เราก็อยากจะให้ลูกค้าใช้นานๆเนาะ แต่บางทีเครื่องมันก็ยังดีอยู่นะครับ แต่ว่า สิ่งที่ได้มากับระบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย
ในยามที่เราไม่รู้ว่า
มันจะไม่ตอบโจทย์เราเนาะ ก็เลยเกิดปัญหาที่ว่า จะจบได้หรือเปล่านะครับ ใน 1J ฝาขาวตัวนี้เนาะ เราก็อยากให้ลูกค้าใช้นานๆ เราก็เลือกสิ่งที่ดีให้นะครับ
ต่อไปนะครับ คือถ้าเรา
คือ
ครบสัญญานะครับสุขภาพแข็งแรง
มันเป็นอะไรที่รายละเอียดเชิงลึกขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้สวิตช์ไฟหน้าก็เสียนะครับเลยต้องใส่ รีเลย์ไฟหน้ามาด้วยนะครับคันนี้ คือไฟหน้าเขาเนี่ย
ถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
สวิตช์ของนิสสันเขาเนี่ยมันแปลกอยู่อย่างหนึ่งก็คือ
เรียกประกัน
เขาจะหน้าคอนแทคใช้หน้าคอนแทคยิงตรงมาที่ไฟหน้าเลยนะครับ ไม่ได้ผ่านรีเลย์ นะครับ ไฟระบบไฟหรี่ก็เสีย เนาะ เนี่ยสวิตช์ไฟหน้าเขาเนี่ยนะครับ เหมือนเลยครับนี่ตระกูลนิสสันเขาเนี่ยหน้าคอนแทคเขาจะใหญ่เขาจะยิงตรงไปที่นู่นเลย แต่นี้ก็ได้บล็อกใส่รีเลย์สร้างรีเลย์ขึ้นไปใหม่ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ รีเลย์ขึ้นไปใหม่ รายละเอียดของงานเนี่ย มันเยอะนะครับเยอะมากเยอะมากเลยบอกตรงเลยว่าเยอะ
เป็นอะไรเลย
นะฮะ
สูงสุดนะครับ400,000
บอกตรงๆเลยว่าเยอะ
ในการ
เราก็จะทำให้ออกมาดีที่สุดนะครับ
โทรเลยนะครับที่
สำหรับ
หมายเลข 02201
W124 กับ J คันนี้นะครับตอนนี้ฝาสูบผมก็ได้เปลี่ยนฝาสูบตัวใหม่เข้าไปนะครับ การที่ใช้
มาได้เพราะมันไม่ได้ตรวจ
แก๊สนานๆนะครับอันนี้แก๊สเขาติดตั้งมานะครับผมจะจับตั้งให้แต่ว่าตอนนี้มันได้ดังแล้วนะครับก็เลยมัน
เบี้ยประกัน
ถ้าเราจับตั้งขึ้นมาเนี่ย
วันละ8 บาทเองนะครับ
มันต้องมา calibrate ใหม่นะครับมันก็จะ ไม่เสถียรเท่าที่ควรเนาะก็อาจจะเป็นแก๊สรั่วมากกว่าเดิม
02
รั่วนี้หมายถึงว่ารั่วเข้าในระบบนะครับเวลามันปิดแล้วปิดไม่อยู่
4
ลูกสูบข้างในเนี่ยมันเป็นสปริงปากกาเล็กๆนะครับอยู่ในข้างใน solenoid ตัวนี้นะครับเพื่อที่จะปิด
เพลง
กดวาล์วกดลูกสูบเล็กๆให้ปิดไม่ให้แก๊สพุ่งออกมานะครับ เวลาตรงลูกสูบเนี่ยมันจะมี O-ring อยู่ตัวหนึ่ง ครับ O-ring แบนๆนะท่านใดที่เสียงดังแก๊สดังแป๊ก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 
ได้หลายสัปดาห์
นั่นแสดงว่าตรงนี้มีการสึกนะครับลูกสูบมีการสึกตรงนี้ผมก็ให้ลูกค้าใช้อย่างนี้ไปก่อน ถ้าวันไหนเขาเปลี่ยนก็หัวใหม่ก็จับตั้งให้เขานะครับแล้วก็จะยืด การใช้งานนานๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านใดที่ติดไว้ในลูกสูบที่เป็นสปริงแบบนี้นะครับ ถ้าได้นอนแล้วนะครับมีโอกาสได้เปลี่ยนใหม่ก็ให้ช่างจับตั้งขึ้นนะครับไม่ว่าจะอยู่ในรถ body ไหนอะไรก็แล้วแต่นะฮะ ตอนนี้ผมได้พามาดูแล้วชัดเจนมากเลยนะครับ ตอนนี้เครื่องก็เดินนิ่งนะครับเหลือ wiring สายไฟนะครับคันนี้ เดี๋ยวงานต่อไปแล้วก็จะ wiring สายไฟทั้งระบบ จัดระเบียบให้มันเข้าที่เนาะ ตัวนี้มันก็ยังไม่ perfect เท่าที่ควรนะครับ ซึ่งรายละเอียดงานเราก็จะจัดให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งตอนนี้ เดินนิ่งแล้วครับจบเกมนะครับ ก็แต่งมาหล่อเลยนะครับคันนี้ มีกาบ ข้างนะครับเสริมเข้าไปเสริมท้ายเข้าไปมันก็ดูดีนะครับ 300e นะครับ body นี้ เป็นรถที่บึกคันหนึ่งนะครับ นะ ท่านก็ไปทำสีมาเนาะ สีมาในระดับหนึ่งแล้ว ก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับ ก็ภายในก็น่าจะอีกสมควรอยู่นะ การปั้นเนี่ยมันปั้นด้วยใจรักนะครับแต่มาคิดว่าเอามาซื้อมาถูกๆแล้วก็ พวกกาพวกอะไรพวกนี้นะครับรายละเอียดเก็บเยอะ ก็เป็นแรงใจให้ FC ทุกท่านนะครับ การที่เอารถมาปั้นหนึ่งคันเนี่ยมันก็เป็นความสุขทางจิตใจนะครับ อย่าท้อนะครับผม พยายามอย่าท้อนะครับ แต่ละท่านได้มา ก็ มาดูอีกหนึ่งคันนะครับคาริน่าคันนี้ เนี่ยฮะ อันนี้ไปเอาถัง น้ำมันของ ถังน้ำมันของ Honda มาใส่นะครับ ลูกลอยเขาก็จะเป็น Honda มาแบบนี้ นะครับพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเกเป็นไงครับ ไม่ตรง ผมก็พยายามจะหาเกหลายๆรุ่นมาเปลี่ยนเนาะ อันนี้ AE 100ที่จริงเอาตัวนี้ไปใส่ได้นะครับ แกะเอาแต่ซ็อกเก็ตตรงนี้มัน นะครับและนี่ผมก็ได้แกะไปแล้ว นะครับ อันนี้ของ Camry นะครับ ไม่ตรงนะครับ ลองแล้ว อันนี้โตโยต้าอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็ไม่ตรงนะครับ แกะไปใส่ไม่ได้ ถือวัดแล้วขึ้นไม่ตรง ก็เป็นงานดัดแปลงที่เอาเรื่องขนาด Honda เองรุ่นเก่าๆอย่างเงี้ยครับเอามาใส่ก็ยังไม่ตรง เนาะ ผมก็หาลูกลอยหลายชิ้นเลยครับมาใส่ เนี่ย มันเป็นแบบว่า เป็นอะไรที่ลึกซึ้งมาก อันนี้มาจะมาใส่แทนตรงนี้นะครับ จะมาใส่แทนรีเวลตรงนี้ หามาดูครับหลายตัวมาก คุณมา ครึ่งอู่แล้ว <laughs> อยู่งานดัดแปลงนะครับ รถในตำนานอีกหนึ่งคันที่สุภาพสวยๆ เพราะว่าซ็อกเก็ตเขาอยู่ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็น เดิมๆของเขานะครับ วัดรอบ ไม้นะครับ แล้วก็โชว์ oil แล้วก็โชว์ตัวนี้แหละครับมีปัญหาคือมันนานแล้วเนาะ มีปัญหาแล้ว อันนี้ยังใช้ได้นะครับ ผมก็ได้แปลงระบบแอร์ระบบอะไรพวกนี้ออกไปหมด เครื่องก็วางไปตั้งแต่ปี 59 แล้วนะครับ หาดูยากนะครับรถรุ่นนี้มีกระจกอยู่ด้านหน้านะครับ เครื่อง 3S เครื่อง 3S นี่ ตอนนี้ก็ราคาสูงพอๆกับ J เหมือนกันนะครับ ผมหม้อลมก็แปลง power ไม่มีก็แปลง power ใส่ให้เรียบร้อย นะครับ power ก็แปลงใส่เรียบร้อยแล้ว มาดูเกนะครับว่าเราจะใส่เกแบบไหน ตอนนี้ผมได้แยกออกมาแล้วจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ครับ
แอปพลิเคชัน LG FM95 ได้ฟรีทุกระบบ ฟังได้ทั่วโลกตลอด 24 ชั่วโมง
หน้าตาเกนะครับ จะให้ดู ดอกไหนเอ่ย
เลิศธัญญา ใช้นิ้วลูบไล้ไปตามยอดพริกแดง พอริมฝีปากกลืนเบาๆที่ทั่ว ค่อยบรรจงขบพริกทั้งคู่
กุญแจก็หลายดอกนะครับ ประตูดอกหนึ่งสตาร์ทดอกหนึ่ง ค่อนข้างที่จะเยอะ ถังน้ำมันนะครับ ผ่าทะลุเลยเป็นถังพลาสติกนะครับ นี่ครับเกผมที่ทำมา หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่แยกออกมานะครับ แยกสายแยกอะไรออกมา แล้วก็จะไปติดไว้ให้ต่างหากนะครับ เป็นอะไรที่ทำยากครับผม มาเป็นกองเลย ก็ได้ประมาณนี้นะครับ
อยากให้อ่านผม
อยู่ในงานดัดแปลงนะครับ นี่กว่าจะได้มาใส่เข้าไปในซ็อกเก็ตนี้ก็ต้องรื้อออกจากหน้าจอพวกนี้นะครับ
พังกลับมาฟังได้
ไม่ธรรมดานะครับ
ทรีทเมนต์ครีม
นี่ครับงานปั้นของเราก็
5 นาที
ขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ไว้วางใจในการบริการของเรา
ลื่นเงา
จะทำให้ได้เต็มที่ครับผม
ปาผมมาในราคาเบา
ขอบคุณมากครับ
5